นี่ครับเราอยู่บูธสอยันยนต์ Kawasaki นครสวรรค์นะครับวันนี้ มีโมเดลใหม่นะครับเป็นรุ่นสองสามศูนย์นะครับ ที่เห็นก็จะเป็นเนี่ยครับสองสามศูนย์ Enduro นะครับกับ motard นะที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีรถให้ดูนะครับที่นี่นะครับ พอดีมางานของสืบนาคเสถียรนะครับแล้วก็ได้ดูรถ รุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็น KLX นะครับออกมาสามรุ่นนะครับเป็นรุ่นสองสามศูนย์ เอส เอ็ม แล้วก็ตัว S ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
เอส อี
เอส อี นะครับเป็น
ตัวนี้เป็น เอส อี
เอส อี ครับสนใจก็ติดต่อที่คาวานครสวรรค์นะครับสอยันยนต์นะครับ เนี่ยครับติดต่อเซลล์คนนี้ได้นะครับสุดหล่อนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เนี่ยครับเราอยู่กับพี่เดียวนะครับ
ดีครับดีครับ
เนี่ยครับพี่เดียว จากอ่า
นครสวรรค์ครับคาวาซากินครสวรรค์ครับ
ครับผม นี่
ก็วันนี้เอามาสามตัว ตอนนี้เป็น KLX เอ่อสองสามศูนย์นะครับเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาก็ยังแทบจะไม่ค่อยมีใครได้ test แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้ได้ขี่เพราะว่ารถมันมีจำกัดตอนนี้รถยังไม่ได้ออกมาตลาดครับตอนนี้ก็ต้องรอปลายเดือนนะครับเราก็เป็นที่แรกๆของประเทศที่ได้เอามาโชว์นะครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลใหม่เลยนะมันมีอะไรเปลี่ยน
เป็นโมเดลใหม่ครับเป็นโมเดลใหม่ก็จะมีที่แตกต่างขึ้นมาคือหนึ่งที่เห็นเลยก็คือสีนะครับ
สีเนาะ
สีนะครับที่โดดเด่นเลยคือสีแล้วก็ตัวหน้ากากครับเปลี่ยนมาเป็น full แอล อี ดี นะครับเป็นแอล
ครับ
อี ดี เลย นะครับแล้วก็บังโคลนหน้าโฉบเฉี่ยวขึ้น
อ๋อ
นะครับบังโคลนหน้าก็เปลี่ยนนะครับ
เห็นชัดๆเลยคือตัวนี้
โช้คหน้าครับเป็น upside down มาให้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่มีมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสวิตช์ตัด เอ บี เอส ครับ
โอ้มีสวิตช์ตัด
อ่า
เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้มีสวิตช์ตัด เอ บี เอส มาให้เลยนะครับสามารถปิดเปิด
อ่า
เอ บี เอส ได้เลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับ lady สำหรับผู้หญิง
ครับ
ขี่นะครับท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าจะ
อันนี้ก็ยังเป็นชื่อรุ่นสองสามศูนย์อยู่ใช่ไหม
สองสามศูนย์ครับเป็น KLX สองสามศูนย์ตัวนี้จะเป็นรหัส S นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีตัวตัด
อ่า
เอ บี เอส ให้ นะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นที่เบิกทางมาใหม่ก็คือ เอส เอ็ม Super Moto นะครับเป็นยาง
ขวัญใจทางเรียบ
ทางเรียบ ใช่เป็นเป็น supermoto เลยขี่หลังถนนได้สบายๆเลยครับ
กับราคาเป็นไงบ้างครับสามตัวนี้ครับ
ตอนนี้ก็ราคาก็ปรับขึ้นมานิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็ยัง ยังคิดว่ามันน่าจะมีอีกนิดนึงน่าจะมีอะไรออกมา support ให้ให้ ให้ทุกคนได้จับต้องง่ายขึ้นตอนนี้ก็ พยายามครับพยายามหาทั้งแคมเปญทั้งอะไรตอนนี้ก็ลองมาดูกันครับเข้ามาชมกันก่อนได้
เนี่ยครับก็จะมีสามรุ่นใหม่ๆนะครับก็คือ อ่าสองสามศูนย์ Enduro นะครับ เอส อี แล้วก็ S นะครับสำหรับผู้หญิง
S โลซิส
เอ๊ะข้างหลังนี่เขาเขามีมาให้เลยเหรอ
อ่าตัวนี้อันนี้อันนี้อันนี้ใส่มาครับใส่มา
แล้วก็เป็นตัว motard นะครับรหัส
อ่าใช่
เอส เอ็ม นะครับนี่ครับ
เอสเอ็มครับตัวนี้จะเรียกว่า supermoto
ครับเป็นยางสิบเจ็ดนะล้อสิบเจ็ดนี่ครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะครับนี่ตัว
ใช่ครับใช่ครับ
motard ก็ยิ่งเตี้ยลงนะครับเตี้ยพอๆกับตัว S เลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ปรึกษาได้ครับขอบคุณครับ
ครับ